สวัสดีครับร้าน O Power หรือว่าเพจ O-Zone นะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวเครื่องเสียงนะครับแต่เรามารีวิวPower Bank ชาร์จโทรศัพท์นะครับ รุ่นนี้เป็นแบรนด์ดัง Eloop นะครับแบรนด์ดัง Eloop ทำ Power Bank หรือถ่านชาร์จมานานแล้วครับแบรนด์นี้หลายท่านก็รู้จักดีนะครับเราเป็นของแท้นะครับที่เอามาวันนี้นะครับ พอดี พรรคพวกกันทำร้านขายส่งโทรศัพท์มือถือ ได้ส่ง power bank รุ่นนี้มาให้ลองเขาบอกว่า มีของเยอะแล้วก็ใช้ดีราคาไม่แพงแล้วใช้งานได้จริง ราคาเพียงแค่เอามาจริงๆขายอยู่ 500-600 นะครับเอามาจัดโปรโมชั่นนะครับเอามาให้ดำราคาเหลือแค่370 บาทเท่านั้นครับโอ้โหราคา300กว่าบาทเองนะครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์แบบเนี้ยตระกูลโน้ตเนี่ยความจุสูงๆนะครับแบตเตอรี่ความจุสูงมากครับชาร์จได้ 3-4 รอบนะครับปกติถ้าแบตเตอรี่power bank ราคาประมาณเนี้ยชาร์จรอบเดียวก็หมดแล้วครับเผลอแบบชาร์จยังไม่เต็มแล้วหมดก่อนนะครับแล้วชาร์จนี่ก็โคตรช้าเลยอันนี้ชาร์จไวแป๊บเดียวนี้ขึ้นนี่เรารีวิวมาแค่ไม่กี่นาทีนี้ขึ้นมา 90% ที่แรกมามีอยู่แค่ 70 อ่ะนี่ผ่านไปแล้วก่อนนี้เราชาร์จทิ้งไว้ประมาณแค่ 5-10 นาทีมาขึ้นมาแบบขึ้นเร็วมากครับ แต่เราแนะนำถ้าเร็วจริงคือใช้สายชาร์จเดิมๆของ สายชาร์จเดิมของโทรศัพท์อะเร็วสุดแต่ของเดิมที่แถมให้ก็ถือว่าชาร์จเร็วนะครับแถมซองมาให้ด้วยนะครับนี่มีซองมาให้ด้วยครับซองใส่นะครับนี่ครับ หัวชาร์จก็เป็นแบบ2หัวนะครับมี เปิดเครื่องมาก็สามารถเช็คสถานะแบตเตอรี่ได้นี่ครับ แบตชาร์จเข้าทางนี้ครับชาร์จเข้าข้างๆทางนี้ออกก็ทางนี้ครับเปิดเป็นไฟฉายได้นะครับ นี่ครับ กดเปิดไฟฉายนี่ครับเป็นฉายได้ น้ำหนักก็กำลังดีถ้าขนาดใกล้เคียงกับโทรศัพท์มือถือนะครับ มีไฟขอทางก็ได้กระพริบก็ได้ครับแล้วแต่เราจะปรับนะครับ นี่ครับ นี่ด้านหลังก็เป็นตีมา30,000 มิลลิแอมป์นะครับนี่ครับชาร์จไวชาร์จเข้าก็ไวชาร์จออกก็ไวนะครับ คุณภาพผมว่าคุณภาพดีมากนะครับ เทียบกับราคานี่ อย่างแบตเตอรี่ในโทรศัพท์มือถือพวกราคาสูงๆก็เวลาเปลี่ยนแบตทีก็เบิกศูนย์ก็เป็นพันสองพันนะครับ แต่เราเอาของราคา300กว่าบาทมาชาร์จแบตเตอรี่ราคาเป็นพันได้ 3-4 รอบผมว่าโหโคตรคุ้มนะครับเรียกว่าใช้ดีจริงๆนะครับ ก็ ของปลอมก็มีเยอะนะครับแบรนด์นี้นะครับของปลอมก็ราคาใกล้เคียงกันถูกกัน100-200นะครับแต่อันนี้ก็คือเหมือนขายราคาของปลอมจริงๆมันเป็นของแท้นะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงครับสินค้ามีรับประกันครับมีปัญหาภายใน1เดือนครับเอาส่งมาเคลมมาเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยครับ ถ้ามีปัญหาภายใน1เดือนเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับก็ฝากด้วยนะครับ370 บาทรวมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับ จัดให้ไวนะครับราคานี้นะครับของดีราคาประหยัด ก็ ชอบก็เราแจ้งนิดนึงเราได้แต่สีดำมานะครับจริงๆมันมีหลายสีนะครับแต่สีดำนี้เป็นดำแบบดำด้านนะครับจับพื้นผิวไม่แบบไม่ลื่นนะครับสบายจับแบบมันไม่ลื่นเหมาะถนัดมือนะครับเหมือนเขาเรียกดำด้านดำลมควันอะไรประมาณนี้ครับสวยนะครับแล้วก็มีซองมาให้ด้วยผู้หญิงก็ใช้ง่ายนะครับเพราะมันกระทัดรัดนะครับอ่ะก็เฝ้าด้วยครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ